ประวัติ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ชื่อเล่น ตุ๋ย เป็นทหารบก และนักการเมืองชาวไทย ผู้นำกลุ่มธรรมนัส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยา สังกัดพรรคกล้าธรรม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ อดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา หลังรัฐประหารในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาเป็นผู้แก้ปัญหาทางการเมืองให้แก่รัฐบาลทหาร และเขาเคยเรียกตนเองว่าเป็นเส้นเลือดสำคัญในรัฐบาลผสม ธรรมนัสหรือผู้กองธรรมนัสเกิดที่บ้านท่ากลอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบห้า รวมเหล่ารุ่นที่สอง ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า รุ่นที่ สามสิบหก รุ่นเดียวกับพลเอกร่มเกล้าภูวธรรม ปริญญาโท พุทธศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์พระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ศิลปศาสตร์ มหาบัณฑิต รัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เอฟ ซี อี ประเทศสหรัฐอเมริกา วุฒิการศึกษาปริญญาเอกของร้อยเอกธรรมนัสทำให้สังคมเกิดข้อกังขา โดยที่มี ซี เอส ไอ แอล เอ เป็นผู้เปิดประเด็นว่าเป็นของปลอม โดยระบุว่ามหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียไม่มีอยู่จริง แต่เป็นมหาวิทยาลัยปรากฏอยู่ในประกาศนียบัตรปลอมที่มีกลุ่มรับทำที่ฟิลิปปินส์ และหากจะมีชื่อที่ใกล้เคียงคือ California University เอฟ ซี อี ซึ่งเป็นสถานรับเลี้ยงเด็ก มีลักษณะเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือคนยากจน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าได้นำวุฒิการศึกษา วิทยานิพนธ์ และใบปริญญาดุษฎีบัณฑิต มาแสดงแก่สื่อมวลชน เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน เพื่อยืนยันว่าตนจบการศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในการศึกษาระดับปริญญาเอกธรรมนัส ได้ทำวิทยานิพนธ์รูปแบบของการพัฒนาศักยภาพท้องถิ่น และการส่งเสริมภาพลักษณ์รวมถึงอัตลักษณ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าและคุณค่าเชิงการสร้างสรรค์ กรณีศึกษาจังหวัดพะเยา ร่วมกับคณะอีกสี่คนเผยแพร่ในเว็บไซต์วารสารงานวิจัยวิทยาศาสตร์แห่งยุโรป เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากที่สื่อมวลชนและผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์บางส่วน ตั้งข้อสงสัยว่า วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาเอกของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า บี บี ซี ไทย ได้ตรวจสอบบทความวิชาการของร้อยเอกธรรมนัส ซึ่งเป็นผลงานส่วนหนึ่งที่ใช้ยื่นขอจบการศึกษากับมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย University เอฟ ซี อี เพิ่มเติมและพบว่ามีข้อความที่ตรงกับ วิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทสาขาการตลาดของดอกเตอร์ยานิกา มีมาน อยู่นับสิบจุด เธอเปิดเผยกับ บี บี ซี ไทยผ่านทางอีเมลว่า ฉันไม่รู้มาก่อนว่าวิทยานิพนธ์ของฉันถูกลอกเลียน ก่อนหน้าที่จะเป็นนักการเมือง ธรรมนัสเคยเป็นประธานกรรมการบริษัทในเครือธรรมนัสกรุ๊ป ดำเนินธุรกิจหลากหลายที่สำคัญคือ การถือหุ้นใน บริษัทรักษาความปลอดภัย ที พี การ์ด ซึ่งมีพลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท และหจก.ขวัญฤดีซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหญ่ นอกจากนี้ธรรมนัสยังเคยเป็นประธานสโมสรฟุตบอลจังหวัดพะเยาอีกด้วยงานการเมืองธรรมนัสเริ่มงานการเมืองกับพรรคไทยรักไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย แต่การเลือกตั้งดังกล่าวเป็นโมฆะ ต่อมาเมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติเข้ายึดอำนาจเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่คสช.มีคำสั่งเรียกมารายงานตัวต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ธรรมนัสได้เข้าร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ โดยได้รับแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ภาคเหนือของพรรคและในการเลือกตั้งทั่วไป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพะเยาเขตหนึ่งและได้รับการเลือกตั้ง โดยเอาชนะอรุณีชำนาญยาเจ้าของพื้นที่เดิมจากพรรคเพื่อไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ ได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ มีมติขับเขาและสสอีก ยี่สิบเอ็ด คนออกจากพรรค และในวันที่ สิบ มิถุนายนปีเดียวกัน เขาได้รับการเลือกตั้งจากสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยให้เป็นหัวหน้าพรรค สืบต่อจากพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาที่ลาออกไปก่อนหน้านั้น เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาได้กลับเข้าพรรคพลังประชารัฐ จากนั้นในการเลือกตั้งใหญ่ในเดือนพฤษภาคม สองเดือนต่อมาเขาได้รับเลือกตั้งจากที่ประชุมพรรคให้กลับเข้ารับตำแหน่งเลขาธิการพรรคเป็นครั้งที่สอง หลังจากนั้นในวันที่หนึ่งกันยายนปีเดียวกัน เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สามวันถัดมาเขาลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อแก้ไขปัญหาราคามังคุดตกต่ำ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้รัฐบาลแพทองธารชินวัตร ธรรมนัสนำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่ง แยกตัวออกมาจากพรรคและแถลงขอร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย หลังลงมติเห็นชอบให้แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ไม่ได้รับการเลือกเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ จึงขอแยกทางกับประวิตรวงษ์สุวรรณ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเขาไม่ส่งชื่อตนเองเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลแพทองธาร เนื่องจากตนมีความกังวลเรื่องจริยธรรมจากคดียาเสพติด โดยส่งชื่ออัคราพรหมเผ่าน้องชายของเขา นฤมล ภิญโญสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมและอิทธิ สิริรัตยากร อดีตสสฉะเชิงเทราแทน ต่อมาในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธรรมนัสได้ตัดสินใจยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นเลขาธิการพรรคพร้อมกับกรรมการบริหารพรรคในกลุ่มอีก ห้า คน ก่อนจะมีการประชุมใหญ่สามัญในวันที่ หก กันยายน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ธรรมนัส พรหมเผ่าได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วสองสมัยคือ หนึ่ง การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดพะเยา สังกัดพรรคพลังประชารัฐ และพรรคเศรษฐกิจไทย สอง การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทย เป็นการทั่วไปปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดพะเยา สังกัดพรรคพลังประชารัฐ และพรรคกล้าธรรม ชีวิตส่วนตัว สมรสกับนางอริสลาหรือธนสรพรหมเผ่า และใช้ชีวิตคู่ร่วมกับธนพร ศรีวิราชอดีตเหรัญญิกพรรคเศรษฐกิจไทย และนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีบุตรเจ็ดคน ก่อนดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีมีทรัพย์สินรวม แปดร้อยหกสิบหก ล้านบาท และหลังพ้นจากตำแหน่งมีทรัพย์สินรวม เจ็ดร้อยสองจุดเก้าสอง ล้านบาท ในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาได้รับพระราชทานกระเช้าของขวัญจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กระแสวิพากษ์วิจารณ์ การถอดยศ เมื่อวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ถอดยศร้อยโทพชรพรหมเผ่าชื่อในขณะนั้น เนื่องจากประพฤติตนไม่เหมาะสมตามพระราชบัญญัติวินัยทหาร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งต่อมาในโลกโซเชียลต่างแชร์พระบรมราชโองการ พระบรมราชโองการดังกล่าว ซึ่งต่อมานายชวนหลีกภัยซึ่งเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการในขณะนั้น ได้ให้ความเห็นว่าส่วนนั้นก็เป็นไปตามระบบราชการสามารถไปดูข้อมูลย้อนหลังได้ ว่ามีการประกาศพระบรมราชโองการว่าอย่างไรโดยก่อนหน้านั้นธรรมนัสเคยถูกปลดออกจากราชการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื่องจากขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื่องจากหนีราชการในเวลาประจำการแต่ธรรมนัสก็ทำเรื่องขอกลับเข้ารับราชการใหม่ทั้งสองครั้งวุฒิการศึกษา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Facebook Page ซี เอส ไอ แอล เอ ได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาของธรรมนัส ซึ่งระบุในเว็บไซต์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เอฟ ซี อี ว่าแท้จริงธรรมนัสสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนานาชาติ คารามัตซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้ รับการยอมรับวุฒิการศึกษาในหลายประเทศ ด้านธรรมนัสได้นำหลักฐานมาแสดงเพื่อตอบโต้นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตว่าเว็บไซต์ที่เผยแพร่วิทยานิพนธ์ของธรรมนัสและคณะนั้น ถูกระบุว่าเป็นสำนักพิมพ์ที่เปิดเพื่อแสวงหาประโยชน์ในการเก็บค่าตีพิมพ์จากผู้เขียน โดยไม่ได้ให้บริการในการแก้ไขและตีพิมพ์ตามหลักของวารสารวิชาการ และเนื้อหาของวิทยานิพนธ์ฉบับดังกล่าว อาจเข้าข่ายการคัดลอกงานวิชาการคนใกล้ชิดกักตุนหน้ากากอนามัย คนใกล้ชิดของธรรมนัสเกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากอนามัยระหว่างการระบาดทั่วไปของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย แม้ตัวผู้ช่วยคนดังกล่าวจะแถลงต่อสื่อมวลชนว่าเขาไม่รู้จักกับคุณสอนสุวีซึ่งอ้างว่ากักตุนหน้ากากอนามัยไว้ขายหลายล้านชิ้น แม้มีภาพถ่ายออกมาว่าทั้งสองพบกัน การแต่งตั้งคู่ชีวิตเป็นข้าราชการ เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธนพร ศรีวิราช อดีตนางสาวไทย คู่ชีวิตของธรรมนัสได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการการเมือง ตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คดีนำยาเสพติดเข้าประเทศออสเตรเลีย เอกสารทางการออสเตรเลียระบุว่าธรรมนัสขณะใช้ชื่อเดิม ถูกพิพากษาจำคุกฐานนำเฮโรอีนน้ำหนัก สามจุดสอง กิโลกรัมเข้าประเทศออสเตรเลียกับพวกรวม สี่ คน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีคำพิพากษาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จากนั้นถูกปล่อยตัวหลังรวมเวลาจำคุกได้ สี่ ปี และเนรเทศออกนอกประเทศ ศาลยังระบุว่าเป็นผู้มีความใกล้ชิดกับผู้จัดหาเฮโรอีนในประเทศไทย ในการลักลอบนำเข้าประเทศออสเตรเลียอีกด้วย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าธรรมนัสรับว่าตนได้กระทำผิดตามคำพิพากษาของศาลออสเตรเลียจริง แต่สมาแต่สมาชิกภาพ สส และความเป็นรัฐมนตรีไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ โดยอ้างหลักอธิปไตยทางศาลและหลักต่างตอบแทน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นสูงสุด มหาวชิระมงกุฎ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นที่หนึ่ง ปฐมาภรณ์ช้างเผือก